อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์ ขอความสันติสุขจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้ประสบกับบรรดาพี่น้องที่ศรัทธาในพระองค์ทุกๆท่านนะครับ นี่เดือนชะบาน นบีบวช ไม่บอกให้ประชาชนบวช บอกอย่างเดียวนิสฟูชะบาน นิฟูชะบานนะมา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  แต่นบีบวชตั้งแต่ต้นเดือนเงียบ ถามว่าท่านครูรู้ไหมรู้ แต่ทำไมไม่บอกเอาถ้าบอกเดี๋ยวตรงกับซุนนะห์ จะต้องให้เป็นคู่ขนานกันแบบนี้ พี่น้องรู้ไหมถามว่าท่านครูรู้ไหมเดือนชะบานนี่นบีบวชเยอะ เงียบจะบอกไงกับโต๊ะครูก็ไม่บวช เอาวันเดียว วันนิฟูชะบานภาษาอาหรับเรียกว่านิสฟูชะบาน ไม่ใช่นิฟูชะบาน นิสฟูชะบานแปลว่าครึ่งหนึ่งของเดือนชะบาน ถามพี่น้องสิจะตรงยังไง ถ้าหากว่าเดือนมียี่สิบเก้าวัน นับยังไงครึ่งหนึ่ง เดือนอาหรับมียี่สิบเก้ากับสามสิบ ถ้าเดือน เดือนชะบานมียี่สิบเก้าวันวันไหนครึ่งหนึ่ง เพราะจะรู้ว่าครึ่งหนึ่งของชะบานต้องรู้ตอนปลายเดือน ไม่มีใครรู้หรอก ว่ากลางเดือนชะบานวันไหน เพราะเดือนอาหรับมียี่สิบเก้ากับสามสิบ ถ้าสามสิบแบ่งครึ่งสิบห้า แต่ถ้ายี่สิบเก้าแบ่งยังไง ยี่สิบเก้าวัน
พี่น้องรู้ไหมถ้าไม่มีใครสานต่อซุนนะห์นบีไม่มีใครรู้จักหรอกย้อนไปสี่สิบปีเอาบังวินัยกะทันสี่สิบปีที่แล้วใครรู้จักเดือนชะบานนอกจากรู้อย่างเดียวว่านิฟูชะบาน นิสฟูชะบานสี่สิบปีที่แล้วมีกี่คนที่บวช เอาเราลองถามพวกเราอะสี่สิบปีที่แล้วใครบวชนิสใครบวชเดือนชะบานตั้งแต่โอ้นี่บวชมาตั้งสี่สิบปีแล้วฮัมดุลิลละเอาละอันนี้เรียกบอส นั้นมันมีไม่กี่คน แต่ตอนนี้มันเริ่มดังกระชอนไปทั่วแล้วว่าชะบานบวชชะบานบวช เออคราวนี้มาบวช ตามสุเราอัลลอฮ์แปลอย่าลืมนะ นิสฟูชะบานเนี่ยคืนนี้คืนนิฟูคืนนี้เรามาทำพิธีกรรมเดี๋ยววันนั้นเดี๋ยวตอนเช้ามาเราบวชมีใครบวชเห็นนั่งร้านก๋วยเตี๋ยวกันเป็นแถว เออฉะนั้นวันนี้พี่น้องครับของที่นบีทำมันพอแล้วและเราอย่าให้ซุนนะห์นบีเงียบ ถ้าซุนนะห์นบีเงียบเมื่อไรของปลอมจะครองเมือง ในอดีตเราไม่ว่ากันหรอกเพราะว่าเราก็โตมาแบบนั้นแต่เราเปลี่ยนแปลงตัวเองได้เราจะอยู่แบบนั้นเหรอหรือเราจะอยู่บอกเอออัลลอฮ์มันก็ถูกถูกทั้งนั้นแหละอย่าว่ากันเนี่ยเนี่ยประโยคเนี่ยทำให้ขาดทุน จะไม่ดีนะใครพูดแบบนี้ขาดทุนเลยเออหน้าอัลลอฮ์นั่นเขาก็มีโต๊ะครูนี่ก็มีโต๊ะครูเอาเถอะทำยังไงก็ถูกหมดมันเป็นไปไม่ได้ มันเป็นไปไม่ได้ที่ถูกทั้งหมด เพราะถูกต้องตรงนบีอย่างเดียว เอาอย่างนี้สิที่ถูกทั้งคู่ผมจะยกตัวอย่างนบีเคยตัดสิน มีคนเนี่ยสองคนออกไปกลางทะเลทรายได้เวลาละหมาดก็หาน้ำไม่เจอ หาน้ำไม่ได้เลยก็ตะยามุมเวลาตะยามุมเสร็จแล้วก็ละหมาด เวลาละหมาดเสร็จแล้วก็ออกเดินทางต่อ เวลาเดินทางไปแล้วไปเจอน้ำ ชายคนหนึ่งอาบน้ำละหมาดแล้วก็ละหมาดใหม่แต่ชายอีกคนหนึ่งไม่ละหมาดใหม่แล้วก็ไม่อาบน้ำละหมาดด้วย เรื่องนี้ไปถึงท่านนบีนบีบอกถูกทั้งคู่ อ่าอย่างเงี้ยเรียกถูกทั้งคู่ไอ้คนที่ทำตะยามุมแล้วละหมาดไปแล้ว แล้วก็อีกคนหนึ่งละหมาดพร้อมกันแหละแต่เวลามาเจอน้ำอาบน้ำละหมาดใหม่แล้วก็ละหมาดใหม่เรื่องก็เถียงกันไปหานาบีนบีบอกถูกทั้งคู่ อ่ะอย่างเงี้ยเรียกว่าถูกทั้งคู่ แต่ วันนี้ใครตัดสินน่ะ มันจะถูกทั้งคู่ได้ยังไงเพราะศาสนามันสมบูรณ์แล้วถ้าเรื่องเนี้ยถูกทั้งคู่ไอ้เรื่องเนี้ย มันจะต้องถูกอันเดียว นั่นมันก็อยู่ที่ตัวบทหลักฐานนั่นพวกเราต้องปรับปรุงตัวนะทำยังไงก่อนตายขอให้ฉันเนี่ยได้ทำอะไรสักอย่างเหมือนกับที่นบีทำเหมือนกับที่นบีทำให้มันมีอย่างพูดถึงชะบานโอ้บวชตั้งแต่วันที่หนึ่งที่สองที่สามเอาวันนี้ไม่ไหวไม่บวชพรุ่งนี้บวชต่อ นี่เหมือนนบี ให้มันเหมือนว่าชะบานแต่ถ้านิฟูชะบานแล้วประกาศกันเป้าเป้าเป้าโอ้โห ประกาศได้ยังไงอ่ะอยู่บนหลักฐานเกอันหนึ่งอ่อนอันหนึ่งหะดีษซอฮีฮ์ไม่มีเลยที่ให้ทำตอนกลางคืน แต่ก็ยังประกาศหน้าตาเฉยแปลหนังสือก็ไม่ออกโต๊ะครูเขายังเงียบขนาดโต๊ะครูอ่ะเคยเห็นโต๊ะครูไหนเขาออกมาล่ะ แต่คนที่ออกเนี่ยนั่นแหละ กังกังกรรมการน่ะ อัลลอฮ์ฉะนั้นวันนี้ให้จำไว้เลยนะครับมาดูโต๊ะครูใหญ่ๆออกมาพูดอะไรล่ะขนาดในเฟซเขายังไม่พูดเลย เพราะเขารู้ แต่คราวนี้ออกใครออกกรรมการ อัลลอฮ์นั้นจำให้ดีนะชีวิตของเรา เลือกให้ถูก เลือกให้ถูก รอมฎอนนี่เอาอาหารมาเลี้ยงที่ทั้งเดือนเลยนี่นี่มา เนี่ยอยากเนี่ยกลางคืนละหมาดนี่เอาเลยรอมฎอนนี่ไม่มีใครว่าเลย นั้นวันนี้ให้เราได้รู้เลยนะครับว่าเดือนชะบานเนี่ยเป็นเดือน เดือนดีแต่แปลกนบีไม่ทำอะไรเป็นพิเศษนอกจากถือศีลอด ถามว่าถ้านบีทำและคนไม่เห็นมันเป็นไปไม่ได้เพราะศาสนาศาสนาเนี่ยถ้านบีทำอย่างน้อยคนที่จะเห็นก็คือภรรยา นบีไม่ไปทำที่สุเรานบีแอบทำที่บ้านภรรยาก็ต้องเห็น มันเป็นไปไม่ได้เพราะหลักของศาสนาถ้านบีทำซอฮาบะห์ต้องเห็น นั้นให้เรารู้เลยนะถ้าเป็นศาสนามาถึงพวกเรา ท่านหญิงไอชารายงานแม้กระทั่งเรื่องนอนบนเตียงนบีบอกท่านหญิงไอชาบอกว่านบีเนี่ยจะหอมจะกอดภรรยาคนที่มีประจำเดือนแต่นบีไม่มีเพศสัมพันธ์แม้รายงานกระทั่งบนเตียงนอนน่ะ นั้นให้เรารู้ไว้เลยว่า ศาสนาไม่มีคำว่าปิดบัง ถ้าเป็นศาสนาไม่มีคำว่าปิดบังนั้นนิสฟูชะบานที่ผ่านมาแล้ว นะครับไม่มีพิธีกรรมใดๆตามสายรายงานหะดีษที่ซอฮีฮ์เนี่ยทำไมไม่ไม่บอกให้บวช ทำไม เขาถือศีลอดนบีถือศีลอดท่านหญิงไอชาบอกไงฉันเห็นนบีถือศีลอดเดือนชะบานนี่เยอะมาก ยกเว้นรอมฎอนเองถือเต็มเดือน แล้วนบีก็บอกอีกเนี่ยหลังจากครึ่งหนึ่งของชะบานแล้วถือศีลอดไม่ได้แล้วนะใครที่ไม่เคยถือบวชเลยแล้วเดี๋ยวจะเริ่มนบีบอกว่าอีซันตาซอฟะชะบานเมื่อถึงกลางเดือนชะบานแล้วฟาลาตาซูมูอย่าเริ่มถือศีลอดนะ เพราะไม่มีแล้ว ถ้าจะถือถือตั้งแต่ต้นจะถือวันสองวันแล้วขาดแล้วมาเริ่มอีกไม่เป็นไรแต่ขอให้เปิดฉากต้นก่อน แต่จะมาเปิดฉากกลางเดือนเลย ไม่มีแบบจากนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมฉะนั้นวันนี้เนี่ยพี่น้อง ผมอยากบอกทุกคนนะ พี่น้องลองยกมาสักเรื่องหนึ่งที่นบีไม่ทำ แล้วก็ยกมาสักเรื่องหนึ่งสิ ที่นบีทำแล้วเติม ที่บ้านเราเติมเกือบทั้งหมด ดูนะนบีให้บวชเดือนชะบานนบีบวชไม่เอาจะทำนิสฟูชะบานนบีไปกินบุญบ้านบ้านบ้านคนธรรมดาที่เชิญกินบุญนบีอ่านอัลลอฮุมมาบาริกลาฮุมฟีมารอซักตาฮุมวักฟิรลาฮุมวัรฮัม เนี่ยแค่นี้นี่นี่ทั้งหมดเลยไปต้องอ่านนะถ้าไปกินข้าวบ้านใครไม่อ่านนี่ไม่ได้นะกินเขาแล้วไม่อ่าน แต่คราวนี้เนี่ยนบีอ่านแค่เนี่ยดูน้อยเพิ่มเอายาซีนเข้าไป ดู ทุกเรื่องอะไรก็แล้วแต่นบีจัดงานวาลิมา นบีมีคุตุบานิกา นบีมีอียาบมีกอบูลมีเจ้าบ่าวมีเจ้าสาว ดูกลัวน้อยนะเติมอ่านกุรอานเข้ามา เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยนบีเนี่ยเวลานิกานบีจะอ่านคุตุบาเริ่ม อินนัลฮัมดะลิลละพวกเราไงเอาให้มันเป็นพิธีหน่อยอ่าเชิญเชิญเดี๋ยวฟังกุรอาน ฟังกุรอานนะ เวลาฟังกุรอาน อ่านเลือกเลยซูเราะห์นิกาด้วยซูเราะห์ที่เกี่ยวกับผู้หญิงนี่ซูเราะห์นิสะ ยาอัยยูฮันนาสุตตะกูร็อบบะกุมุลลซีโอ้ย ว่า ตอนก่อนๆเป็นยังไงแห่ไปได้กินไหมไม่แต่เดี๋ยวนี้ใครขึ้นข้างบน ใครอยู่ข้างล่างเออเอามึงมึงขึ้นบ้านเจ้าสาวมึงรอนานกูอยู่ที่เต็นท์เอาพวกเต็นท์ยกพวกเต็นท์ยก ฉะนั้นวันนี้พี่น้อง อ่ะเขาบอกว่าอ่านกุรอานเป็นบารักัตก็นี่แหละบอกว่าถ้าเรานึกนะเรานึกได้ เรานึกได้ไม่มีปัญหานึกว่าเป็นนั่นเป็นนี่แล้วก็ไปดูสูตรกุรอานเหมือนกันเนี่ยวันวันจัดงานเนี่ยจัดงานมัสยิดจัดงานโรงเรียนจัดงานมูลนิธิเนี่ยเปิดด้วยกุรอานแล้วถามแม่ค้าเป็นยังไง เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่อ่าสามได้สามไม้สามไม้ แล้วอัลลอฮ์บอกไงอิซากุริอัลกุรอานูเมื่อกุรอานถูกอัญเชิญขึ้นฟัสตามิอูฟังไม่ใช่ให้ฟังอย่างเดียวว่าอันซีตูและก็ให้นิ่งด้วยละอัลละกุมตุรฮามูน แล้วอ่านกุรอานคุยได้เหรอและนี่เราคุยกันลั่นแล้วตกลงคนอ่านผิดหรือคนคุยผิด ก็เนี่ยเราอ่านไม่ถูกที่ ฉะนั้นวันนี้พี่น้อง มันหมดเวลา เราต้องมารยาทดีนะมารยาทแต่ถ้าเกรงใจแล้วทิ้งหลักสูตรนบี ถ้าเกรงใจแล้วพูดเรื่องนบีไม่ได้แล้วรอใคร ถ้าผมไม่พูดรอโนอาโนอาก็ยิ่งกลัวกับผมอีกรอลูกโนอาคนนี้ไม่ต้องแล้ว ผมมีลูกชายผมส่งลูกชายเรียนแล้วถ้าผมไม่ยืนแล้วลูกชายผมจะยืนไหวเหรอ โอ้ย่อยังไม่กล้าเลย นั้นวันนี้พี่น้องครับ เอะอะก็กลัวเขาเกลียดกลัวเขาเกลียดเราไปทำอะไรล่ะรักเขาก็ไม่ได้รักแถมมีข้าวสารก็แจกข้าวสารวันอีเราก็แจกน้ำปลาน้ำมันน้ำตาล เราไม่ได้ทะเลาะกับใครแต่ถ้าเรื่องศาสนามันต้องบอกให้ชัด แล้วจะให้บอกไงอานิสฟูชะบานอา อาจารย์ทำได้เปล่าอืม อย่าทะเลาะกันเลยอย่าทะเลาะกันเลยใครจะทำก็ทำจะให้ผมบอกแบบนี้ จะให้ผมบอกแบบนี้แล้วลูกศิษย์ของผมลูกๆของพี่น้องจะออกไปเป็นอะไรวันนี้ เด็กอาจารย์สมิธผมยังงงเลยบวชทุกวันเลย เพิ่งเลิกวันอังคารนี่เอง และถ้าอาจารย์สมิธไม่บังคับเด็ก แล้วใครอ่ะ แล้วใคร อ่ะ เรียนมาสมัยก่อนได้บวชบ่าวชะบานเห็นไหมนี่ขนาดเรียนคลองสิบ อ้าวนู่น เรียนโรงเรียนเคยบวชไหม รู้จักชะบานไหม ไม่รู้รู้ชื่อเดือนนะรู้แต่รู้ไหมชะบานเขามีอะไรตอนก่อน อ่า ฉะนั้นวันนี้เราไม่ได้ไปทะเลาะกับใครแต่เผอิญคำพูดของเราเรื่องของเรามันไปเป็นแสลงเขาก็โกรธและตกลงนี่เรากลัวเขาโกรธจนกระทั่งไม่พูดอะไรเลยเหรอ และที่เขาพูดเขาก็ไม่ได้เกรงเราเลยพี่น้องมานะชะบานนะเราต้องมานะมาช่วยกันนะอย่างนั้นเขายังไม่ได้เกรงเราเลย และเราก็ไม่ได้ไประรานใครอันนี้ที่ของเรา เราก็พูด